เดดี้ดีเดดี้ดี เนี่ย บรรยากาศสวยๆจากโครเอเชีย นะฮะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้ สวัสดีจาก ประเทศโครเอเชีย หรือจากเมืองสปลิตนั่นเองนะคะ ใครหลายๆคน อ่า hello baby thank you for watching <laughs>
Whee! What's this?
หก อย่างที่ใครหลายคนได้เห็น
Whee!
เอ่อ trailer ของวิดีโอไปแล้วนะคะ ปล่อยออกไปให้เห็นก่อนว่าบรรยากาศที่เรามาผจญภัยคืออะไรก็คือนั่นแหละค่ะ มาจะมาล่องเรือ และเรือของเราก็จะเป็นเรือลำนี้ น้องชื่อบาทาร่านะคะ บาทาร่า บาทาร่า
Baby, this one have to be polished also.
Yes นี่คือบาทาร่านั่นเอง เรือที่เราจะไปผจญภัยทั้งหมด กี่เดือนวะ เจ็ดเดือนนะคะ เกือบแปดเดือน จริงๆแล้วก็เกือบแปดเดือนเลย แต่ว่าตอนนี้คือ เอ่อ ถ้าต่อช้าหรืออะไรอย่างเงี้ย ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า เพราะว่า เน็ตไม่ดี นี่ก็ยืมเน็ตมารีน่ามา เพราะว่าเราจะจอดเรืออยู่ที่นี่และออกเดินทางครั้งแรกนะคะ หรือว่าเราจะล่องครั้งแรกเนี่ยก็คือวันที่หนึ่งเมษายน ซึ่งตอนนี้เราเพิ่ง ก็ตอนนี้ก็ยังจอดอยู่ อันนี้คือจอด ห้องที่เห็นข้างล่างนี้คือห้องนอนเราเองนะคะ ตรงนั้นก็คือตัวของมารีน่าที่เราแย่งสัญญาณ Wi-Fi เข้ามา อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆ โครเอเชียคือจริงๆคือสวยมากอะ จริงๆแล้วแบบ feeling หรือคือความ local ของเขาหลายๆอย่างเนี่ยทำให้รู้สึกว่าคิดถึงเมืองไทยมาก สวัสดีค่ะบาง ยิบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ความรู้สึกของเมืองสปลิตนะคะ ทำให้รู้สึกคิดถึงภูเก็ตมาก เพราะว่าด้วย environment เขาเรียกอะไร เอ่อ สิ่งแวดล้อมของสปลิตเนี่ยทำให้คิดถึงเมืองภูเก็ตมาก เพราะมันเหมือนกันมาก คล้ายๆกันเลย แล้วคน local ที่เนี่ยก็จะแบบพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ แล้วทุกคนน่ารัก คือจริงๆคนที่นี่น่ารักแหละ เออ แต่ด้วยความที่ว่าเราอาจจะแบบหัวดำไง <laughs> คนก็จะแบบมองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ racist นะ แต่เขาก็แค่มองแบบอาจจะคือด้วยด้วยความที่ว่าเรามาที่โครเอเชียเนี่ยในช่วงของ เอ่อในช่วงของโคโรนาซึ่งในช่วงของโคโรนาจริงๆแล้วหลายประเทศเนี่ยยังปิดอยู่ แต่ก็สามารถท่องเที่ยวได้เข้าเมืองได้ เพราะว่าเอ่อคุณสามารถตรวจหาเอ่ออะไรหลายๆอย่างตรวจโคโรนาก่อนขึ้นบิน อย่างของทันเนี่ยทัน คิดถึงคิดถึงบ้างเหมือนกันคิดถึงนะคะ อันนี้ก็คือจากโครเอเชียโครเอเชียเลยจากข้างหลังวิวสวยมากข้างหลังคือจริงๆวิวสวย ไม่ใช่นั่นนะเนี่ยไม่สวย <laughs> นี่วิวสวย ก็ตอนนี้คือนั่งอยู่มารีนาเลยนั่งอยู่บนเรือ เพราะว่าเราต้องมานั่งบนหัวเรือเพื่อหาอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ จริงๆเราอยากจะบอกว่าการที่เราไม่ได้ทักทายหาใครหรือว่าไม่ได้ตอบข้อความทุกคนเราต้องขออภัยตรงนี้ด้วย เพราะว่าเราไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ เราใช้ Wi-Fi ของมารีนาจริงๆ แล้วซึ่งเราเนี่ยก็สัญญาณมันก็ขาดขาดหายหายไง เราก็เลยแบบอยากจะมาบอกว่า <laughs> เราไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่ตอบข้อความใครนะคะ คือพยายามตอบหรือว่าอะไรเงี้ยให้มากที่สุด แล้วก็เลยตอนนี้มีเน็ตก็เลยโอเคมาไลฟ์เพื่อที่จะได้มาตอบทุกคน แล้วก็มาทักทายทุกคนในที่เดียวกันตรงนี้เลย อู้ อยากไปเที่ยว อยากให้มา อยากให้มาประเทศนี้อยากให้มามาก ด้วยความที่ค่าครองชีพเขาถูก แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างของที่นี่ถูกนะ เอาจริงๆถ้าเปรียบเทียบกับที่เดนมาร์กก็คือถูกถูกมากนะคะ อ่ะต่อในเรื่องของ บินได้ยังไงเขาเปิดประเทศแล้วหรออะไรเงี้ยจริง ๆ มันก็เปิดแล้วนะ แล้วก็ทุกคนสามารถบินได้ในช่วงนี้ แต่ทุกคนจะจะอยู่ที่condition ของแต่ละประเทศว่าเอ่อคนเข้าได้เนี่ยคุณต้องใช้ใบอะไรบ้าง อย่างทันเนี่ยบินด้วยสายการบิน KLM ซึ่ง KLM เนี่ยก็เป็นสายการบินของ Dutch Airlines ใช่ไหมคะ ซึ่งธัญญาต้องซึ่งธัญญาเปลี่ยนเครื่องทั้งหมด ถ้าใครได้ดูวิดีโอไปนะคะ ในวิดีโอเนี่ยธัญญาบินทั้งหมด เออเปลี่ยน flight เนี่ยสองครั้ง เท่ากับว่าธัญญาบินตั้งแต่หกโมงห้าสิบมาถึงสปลิตเนี่ยตอนบ่ายสามสี่สิบถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วคราวนี้เนี่ยก่อนที่จะบินจริงๆ ถ้าเราบินตรงเนี่ย เราใช้การตรวจโควิดแค่หนึ่งอย่างก็คือ พี ซี อาร์ test หรือว่าเอ่ออะไรนะเขาเรียกเต็มชื่อจำไม่ได้ แต่เขาเรียก พี ซี อาร์ test ซึ่งตัวเนี้ยถ้าคุณบินตรงเข้าสปลิตเลยเข้าโครเอเชียเลย คุณใช้ตัวนั้นตัวเดียว แต่ในกรณีของทัน ทันบินกับ KLM ที่ไปลงที่อัมสเตอร์ดัม จากอัมสเตอร์ดัมมาลงที่เอ่อซาเกร็บ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของโครเอเชีย แล้วก็จากซาเกร็บเนี่ยแล้วก็บินมาลงที่เอ่อสปลิตนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนเครื่องของทันเนี่ยต้องใช้การตรวจโควิดสองแบบ นั่นก็คือการตรวจแบบ พี ซี อาร์ test และการตรวจแบบ antigen antigen ก็คือการตรวจทั้งสองอย่างเนี่ยธัญญาตรวจผ่านทางจมูกนะคะ ก็คือสวนจมูกนั่นเองนะ ก็ร้องไห้ไปหลายรอบ ก็คือ พี ซี อาร์ test เนี่ยก็คือตรวจวันที่ เก้า เพราะผลมันจะออกภายในเที่ยงคืนของวันของวันนั้นเลย แล้วก็จ่ายไปที่ หนึ่งพันห้าสิบ โครนนะคะ Danish โครนก็ถ้าตกเป็นเงินไทยก็เกือบ ห้าพัน ห้าพัน นิดๆ เออ แล้วก็ในส่วนของแอนติเจนเนี่ย ธัญญาบิน หกโมงห้าสิบ ใช่ป่ะ ธัญญาต้องมาถึงที่สนามบินตอน ตอนกี่โมงวะ ตีสี่ ตีสี่เพื่อที่จะมาตรวจ เอ่อ แอนติเจนหรือ quick test เนี่ยก่อนบินนะคะ เอ่อ คิดถึงนะ คิดถึงเมย์เหมือนกัน คิดถึงภูเก็ต คิดถึงเมย์ คิดถึงทุกคนเลยนะ แล้วก็ เอ่อ ก่อนบินเนี่ย เรามา เราบิน หกโมงห้าสิบ ตีสี่เนี่ย เรามาถึงสนามบินเพื่อมาตรวจ quick test นั่นเอง ตรวจทางจมูกนะคะ ซึ่งบอกว่าคิวยาวมาก ตอนแรกคิดว่าแบบแม่งจะทันเครื่องไหม จะทันเครื่องไหม แต่คน คือคนที่รอคิวก็คือบินเครื่องเดียวกับเรานั่นเองนะคะ KLM โอ้นี่ สวัสดี ฉันคิดถึงเธอจังเลย อยากให้ดูบรรยากาศแบบ โอ้โห นี่นะคะ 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 ดู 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 คนอยากเข้ากล้องไง อยากเข้ากล้อง ดู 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 <laughs> เออ แล้วคราวนี้เนี่ย ต่อในเรื่องของการตรวจโควิด เสร็จแล้วทันเนี่ยตรวจ คือจริงๆคุณทำออนไลน์เช็คอินได้ สองวันล่วงหน้า คุณสามารถทำออนไลน์เช็คอินได้เลย แต่คุณจะไม่ได้ boarding pass ออนไลน์หรือผ่านอีเมลเหมือนที่เคยทำมาก่อนที่โควิดจะระบาดนะคะ คุณเช็คอินออนไลน์ แต่คุณจะต้องไปเช็คอินเพิ่ม เอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไรอีกครั้งที่ เคาน์เตอร์เซอร์วิส หรือที่เคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ เพื่อที่จะ เอ่อ เอา boarding pass พอตรวจ แอนติเจน พอ พอโชว์ผล negative ปุ๊บเนี่ย แอนติเจน นะคะ จะต้องมีผลอยู่ที่ สี่ถึงหก ชั่วโมงก่อนบิน นั่นเหตุผลที่ว่าทำไมทันไปสนามบินตอนตีสี่ ทั้งที่บิน หกโมงห้าสิบ นะคะ ต้องไปเช้า ก็อิจฉาความอิสระของน้องสาวขอให้มีความสุขและปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะพี่หญิง จริงๆถามว่ามันอิสระไหม มันก็ มันก็ต้องแลกหลายๆอย่าง คือทันน่ะทิ้งความสะดวกสบายหลายอย่างมากทุกคน คือความสะดวกสบายในที่นี้ก็หมายถึงในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องของการเรียน ในเรื่องของ เอ่อ การพบเจอเพื่อนหรือทุกอย่าง คือเราตัดสังคมภายนอก เพราะว่าเราต้องการที่จะมาลองใช้ชีวิตในแบบที่เราไม่เคยทำ และอยากลองใช้ คือมันชีวิตหนึ่งอ่ะ มันครั้งหนึ่งของชีวิต คือโอกาสแบบนี้การล่องเรือทั่วโลกนะคะ ไม่ได้มีมาง่ายๆ แล้วไม่ได้มีกับทุกคน ดังนั้นเราพอโอกาสมาถึงเรา เราก็เลยรู้สึกว่าตอนแรกอ่ะ เรายังไงเราก็เซโน ยังไงก็ไม่อยากไป เพราะเรารู้สึก this not my thing ก็คือเรื่องเนี้ยไม่ใช่สำหรับเรา การบิน เอ้ย ไม่ใช่การล่องเรือเนี่ย มันไม่ใช่สำหรับเรา เรา เราเคยอยู่แต่แบบอพาร์ตเมนต์ห้องใหญ่ๆ แต่อยู่ๆเราต้องมาอยู่ในแบบเรือที่แบบอะไรอะ ล่องเรือแล้วแบบอาบน้ำก็ต้องประหยัดอะไรเงี้ย เราเลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราแน่ๆ มันเราไม่อยากมา แต่เอาสุดท้ายแล้วพออยู่ๆในจุดจุดหนึ่งเราก็เลยรู้สึกว่า อืม เราอยากลอง ก็เลยลองทิ้งทุกอย่างค่ะ ภายในหนึ่งปีนี้เราจะมาดูกันว่าเรา เราจะ เราจะไปรอดไหมนะ ต่อมาค่ะ เสร็จแล้วการตรวจแอนติเจนต่อ ก็พอธัญญาเสร็จแล้วเนี่ยธัญญาก็ไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์ใช่ไหม ยื่น pass ยื่นอะไรปุ๊บ ก็ให้แอนติเจนและ พี ซี อาร์ test เพราะว่าเขาต้องดูตรวจดูทั้งสองใบเลยสองใบตรวจที่ พี ซี อาร์ test และ antigen quick test เนี่ย พอเช็คปุ๊บ เรา negative เขาก็เอ่อออกใบ boarding pass ให้เรา แล้วเราก็ไปรอที่ gate นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าสนามบินโคเปนเฮเกนร้างมาก คือแบบมันเงียบเหงาแบบ เราเห็นแล้วเราใจหาย เชื่อปะตอนที่ ตอนที่ขึ้นเครื่องนั่งบนเครื่องแล้วตอนที่ติดปีกแล้วอะตอนที่แบบเครื่องบินล้อล้อเก็บอะ คือ ใจสั่นแล้วเรารู้สึกเหมือนเราอยากร้องไห้ เพราะว่าด้วยความที่ตลอดช่วงระยะก่อนหน้านั้นคือเราบินบ่อยมาก เราบินทั้งเดินทางเดินสายเปิดเพลงต่างประเทศและต่างเมืองอย่างเงี้ยเราก็นั่งเครื่องบินหรือว่าเดินสายกับทางรถไฟใช่ป่ะคะหรือว่ากลับเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราใช้เราเดินทางกับเครื่องบินบ่อยมากแล้วเป็นช่วงที่ปลายปี สองพันสิบเก้า จนถึงทางปี สองพันยี่สิบ คือเราไม่ได้เดินทางเลย มันเลยทำให้เรารู้สึกแบบ ใจมันแบบ เฮ้ย เราคิดถึง moment นี้มากอะไรเงี้ย เราเกือบร้องไห้เราแต่ว่าก็แบบเออมีความสุขในอีกแบบนะคะ จากนั้นพอมาถึง เออพอมาถึงอัมสเตอร์ดัม อัมสเตอร์ดัมเป็นครั้งแรกที่เรามีโอกาสได้มาลงที่อัมสเตอร์ดัม บอกเลยว่าเราชอบสนามบินนี้มาก แต่ในช่วงโคโรนาคือเป็นสนามบินที่แม่งคนวุ่นวายมาก คือแบบ เฮ้ย เขาไม่ปิดหรอวะอะไรเงี้ย ด้วยความที่ว่าอัมสเตอร์ดัมเป็นสายการบินนานาชาติที่แบบสายการบินนานาชาติมามา drop มาเลโอเวอร์ที่นี่ มันเลยทำให้แบบคนจากทั่วทุกมุมโลกอะมาบินแล้วก็มาจอดเครื่องที่นี่ไง แล้วคราวนี้เราก็คนมันก็เลยวุ่นวายไปหมด แล้วเราก็เลยต้องเข้าไปตัวไปตรงจุดของ Pass Control จริงๆ เราก็ไม่เคยคิดว่าการบินในแถบยุโรป Domestic ยุโรปเนี่ย เราจะต้องเข้าตัว Pass Control ซึ่ง Pass Control จริงๆ แล้วเราจะตรวจเฉพาะแค่ตอนที่เราออกนอกยุโรปนึกออกไหมเพราะว่า เออเราเป็นพาสไทยอะไรเงี้ย แต่คราวนี้คือเราบินเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเป็นอย่างนั้นเนาะ แต่ว่าเราก็บินจากโคเปนลงอัมสเตอร์ดัมเราก็ต้องเข้าจุด Pass Control เพื่อที่จะเขาก็ถามว่า you ไปไหน you จะไปที่ไหนอะไรเงี้ย เราก็บอกเขาว่าเราจะไปโครเอเชียอะไรเงี้ยเขาก็สแตมป์ให้แล้วแบบ เฮ้ยชอบชอบชอบเวลาที่ตมแม่งสแตมป์พาสปอร์ตทั้งที่แบบ คือจริง ๆ บินในยุโรปอะตั้งที่เคยบินมานะ ไม่เคยได้แบบตรวจพาสอะไรเงี้ย นี่เป็นครั้งแรกที่บินในแถบยุโรป แล้วก็เขาตรวจพาสแล้วเขาก็สแตมป์ให้อะไรเงี้ย คือชอบจริง ๆ คือชอบ ชอบเวลาที่เราเห็นการสแตมป์หลาย ๆ อย่างบน บนเอ่อพาสปอร์ตเราว่าเฮ้ยเราได้สแตมป์แบบเนี่ยแอมสเตอร์ดัมนะหลายๆสนามบินอะไรเงี้ยแล้วก็สแตมป์บนพาสด้วยว่า เชื่อว่า traveler ทุกคนเนี่ยชอบ moment นี้มาก อ่ะต่อแล้วคราวนี้พอเราบินเราก็เปลี่ยนเครื่อง เราก็เปลี่ยนเครื่องจากอัมสเตอร์ดัมมาลงที่ซาเกร็บนะคะ แล้วก็พอถึงลงซาเกร็บเนี่ย ก็เหมือนกันเขาก็เช็คเหมือนกันว่า you จะไปที่ไหน you จะ เอ่ออยู่นานแค่ไหนอะไรเงี้ย ซึ่งดีว่าเราเคยกรอกอะไรไม่รู้ในออนไลน์ก็คืออยู่ๆเราก็เห็นอะแล้วก็เลยกรอกลงไป พอกรอกข้อมูลลงไปปุ๊บตมของโครเอเชีย ก็จะบอกว่า อ๋อ นี่ you จะไปพักเอ่อบนเรือใช่ไหม พักที่สปลิทใช่ไหม เออ you จะ you you อันนี้เป็นเรือส่วนตัวของ you ใช่ไหม you เรือ private ใช่ไหม เราก็ you รู้ได้ไงอะอะไรเงี้ย แล้วเขาก็บอกก็เธอกรอกออนไลน์ คือเราก็คือเรากรอกเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นของตมเรากรอกแค่แค่ว่าเขาบอกว่าถ้าจะบินเข้าประเทศโครเอเชีย you ต้องกรอกตัวนี้นะอะไรเงี้ย แล้วก็เลยแบบอ๋อ is your own boat เหรอเลยแบบ how do you know that เลยอ๋อ it's on the system เลยแบบอ๋อ นั่นคือคือเราบอกให้ไทส์เป็นคนกรอกเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยก็คือมีหลายอย่างที่เราได้ได้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกันในการเดินทางครั้งนี้นะ ก็ ตอนนี้ก็ ไม่รู้จะเมาอะไรแล้ว ก็เมาเรื่องการเดินทางให้ฟังแล้วกันเนอะแล้วก็อยากให้ดูบรรยากาศ โดยรอบตอนนี้คือ คือเราอยู่ตรงนี้นะคะ คือเราอยากจะพาไปดูข้างล่างเรือมากอ่ะถ้างั้นให้ดูห้องนอนก็ได้ นี่คือห้องนอน ไม่ใช่ดิ เนี่ยห้องนอนเรา แต่เราเปิดไม่ได้มันต้องเปิดจากข้างใน ห้องนอนมันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น อีกห้องนอน Oh, where is another bedroom? This one or that one? I think that one.
Both.
Both. เออใช่ สองกระจกนี้ก็คืออีกห้องนอนหนึ่งนะคะ เป็นห้องนอน double bed เอ้ยไม่ใช่ double bed twin ซึ่งเป็นเหมือนเตียงเด็กอะที่แบบสองชั้นอะไรเงี้ย นี่นะคะ แล้วก็อีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องนี้ ห้องนี้ ส่วนอีกสองห้องก็จะเป็นท้ายเรือตรงนู้น ท้ายเรืออีกห้องหนึ่งแล้วก็ท้ายเรืออีกห้องหนึ่งตรงนู้นนะคะ แล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น master cabin ก็เป็นเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไร cabin ของกัปตันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ เนี่ยค่ะ เวลาล่องเรือล่องตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่า ปาวาเลีย ซึ่งเวลาล่องเนี่ย เรือของเขาแบบมันจะเอนข้างหนึ่งเว้ย <laughs> นี่ ยังนึก moment ของตัวเองตอนที่เรือเอนไม่ได้เลยอะแบบเวลาล่องของเขาอะเขาก็จะเอนไปข้างหนึ่งแล้วพอเปลี่ยนเปลี่ยนเอ่อ moment ของเขาเขาก็จะเอนไปข้างหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วแบบเราก็เลยอยากแบบมี moment ที่แบบ ทำวิดีโอออกมาเป็น episode นะคะ ใครที่ใครที่ยังไม่ได้ดูของ trailer ของการล่องเรือครั้งนี้ก็เอ่ออยู่หน้าเฟซนะคะ ไปดูได้เลย แล้วก็ธัญญาพยายามที่จะตัดต่อวิดีโอออกมาให้บ่อยที่สุด ก็พยายามที่จะลงสองครั้งต่อสัปดาห์ หรือว่าหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์นะคะ เพื่อจะให้เห็นชีวิตบนเรือ หลายคนคงจะคิดว่าการล่องเรือนะคะหรือว่า sail the boat เนี่ยจะต้องเป็นแบบ fishing boat แน่เลย อยู่ยังไงว่าแบบคือในในมุมของคนไทยคิดว่าการล่องเรือจะต้องเป็นแบบเหมือนเรือหาปลาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ค่ะ เรือล่องอย่างเรือของธัญญาถ้าเป็นในระดับที่เรือที่มีความใหญ่เกิน สามสิบ feet เขาจะเรียกว่า yacht ซึ่ง yacht ก็คือแบบของเราเนี่ยคือคือเรือยอชนะคะ แล้วก็แบบข้างหลังนั้นที่เห็นนะคะ เป็นตัวที่อันนั้นคือยอชของจริงก็คือ double size ของอันนี้ไปอีกทีนึง แต่ว่าอันนี้จะเป็นเรือที่เอาไว้สำหรับล่องล่องโลกเลยอะพูดง่ายๆนะคะ Hello Hello เด็กภูเก็ตสบายมากเลยแบบนี้ <laughs> เด็กใช่ เด็กภูเก็ตสบายมาก คือแบบภูเก็ตนี่ก็คือเราล่องเราล่องเรือกันใช่ไหมเป็นเด็กเรือ <laughs> เด็กประมง นี่ยังชวนไทยบอกว่า หนูชวนไทยนะพี่ก้อง หนูบอกว่า เดี๋ยวเราจะไปตกปลากันตรงนู้น แล้วเราไม่ต้องซื้อกับข้าว เราจะไปตกปลาแล้วเรามาทำอาหารกินกัน <laughs> จะเป็น moment ที่แบบ เราทิ้งทุกความสะดวกสบายเพื่อที่จะมาเป็นคนหนึ่งที่ที่ลองใช้ชีวิตแบบประหยัด เชื่อไหมน้ำที่บ้านเราอย่างเงี้ย เราก็ใช้น้ำแบบก็ก็มีน้ำใช้ตลอดอะแต่การใช้น้ำบนเรือนะคะ เราจะต้องใช้แบบประหยัดอีดอกประหยัดประหยัดประหยัดแบบที่ว่า เปิดน้ำแบบให้มันนิดนิดที่สุดอะแล้วเพื่อจะล้างจาน แล้วก็แบบ ถ้ามึงได้ยินเสียงปั๊มมันร้องกืดปุ๊บมึงรีบปิดน้ำอ่ะนั่นคือ moment ของการปิดน้ำนะคะ ดี เจ New York Hello to you you're from New York right น่ามีความสุขดีเนอะถามว่ามีความสุขไหมมัน <laughs> มันอิสระมากกว่า การได้มาอยู่ตรงนี้ถือว่าเป็นการมีอิสระ แต่ว่ามันเป็นการที่เราไม่ต้องมานั่งคิดถึงอะไรที่มัน negative หลาย ๆ อย่างนะคะ ในชีวิตแล้วก็มันเป็นอะไรที่เราได้มาเห็นโลกกว้างมากกว่าเดิม ได้พบเจออะไร ได้พบเจออะไรมากกว่าเดิม อย่างเช่น อย่างเงี้ย moment ภูเขาคือบอกเลยว่าตึกรามบ้านช่องเนี้ย เชื่อป่าวว่าคิดถึงบ้านมากคิดถึงภูเก็ตเลย เพราะว่าบรรยากาศเขาจะคล้ายๆกัน บรรยากาศเขาแบบทำให้คิดถึงภูเก็ต ถ้ามองขึ้นไปแบบบนเขานู้นอ่ะก็มีบ้านอะไรเงี้ยใกล้ไม่ไกลไปตรงนู้นก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ย แล้วซูเปอร์มาร์เก็ตเขาเมื่อวานไปอ่ะซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็อารมณ์อารมณ์คล้ายๆบิ๊กซีโลตัสอะไรเงี้ย ก็เลยชอบชอบมาก แล้วก็มีอะไรอีกอ๋ออยากให้ดูข้างในเรือนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ทันเองไม่ได้มีเน็ตบนมือถือ ไม่ได้มี network บนมือถือ ตอนนี้ก็คือขอ Wi-Fi จากมารีนาใช้ ถ้าลงเรือปุ๊บคือตายสัญญาณหายเลยนะ ดังนั้นใครอยากรู้ว่าในเรือเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอดูใน YouTube นะคะ จะทำวิดีโอลงเป็น episode นะ แต่ว่าด้วยความที่เราต้องต้องแก้ไขกับเรื่องของ iCloud ใครมี trick บ้างที่ไม่ให้ที่ไม่ให้แบบพวกวิดีโอลง iCloud อย่างเงี้ย บอก trick หน่อย เราจะได้แบบตัดต่อวิดีโอเร็วๆนะ ตอนนี้เราก็คือมันลง iCloud ไง คราวนี้เนี่ยเราก็ ก็เนี่ยค่ะ ตื่นมาตอนเช้านอนเร็วมาก เดี๋ยวสักเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งพอหมดไลฟ์เนี่ยเราก็จะไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปหาซื้อของมาทำอาหารดินเนอร์ ซึ่งดินเนอร์ของเราก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นั่งนั่งนั่งเขียนเว็บไซต์นิดนึง นั่งตัดต่อวิดีโอนิดนึง แล้วก็ เข้านอน <laughs> นี่คือชีวิตบนเรือจริง พอเข้านอนปุ๊บเราก็หลับหลับดีมากค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นเรือเนาะ ถ้าน้ำมันโยกมันก็เราก็โยกตามอะไรเงี้ย แล้วตื่นจริงๆก็คือหกโมงหรือเจ็ดโมงครึ่งอะไรเงี้ย คือแบบ ชีวิตแบบเหมือนคนอยู่บ้านนอกจริงๆเลยอะแก แบบเน็ตก็ไม่มีใช้มือถือทำหาหิวอะไรก็ไม่ได้ ถ่ายรูปอย่างเดียวอะไรเงี้ย แล้วก็ ใช่ นั่นแหละ ก็มีแค่นี้อยากอัปเดตทุกคน ไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกคนที่เราไม่ได้ทักทายหรือไม่ได้ลงอะไรเนี่ย ไม่ใช่เพราะไม่อยากไม่อยากทักทายใคร แต่จริงๆค่อยบ่มีเน็ตบ่มีเน็ตเลยจ้ะ บ้านนอกบ้านนอก แล้วตอนเนี้ย อย่างตอนเนี้ยคือทุกคนอาจจะเขียนอะไรนะ แต่เราแบบไม่เห็นข้อความไง เพราะว่าเน็ตมันช้า อะไรอย่างงี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆใครที่อยู่เดนมาร์กนะ เห็นหน้าเฟซหลายคนแบบเริ่มเช็คเอ่อ skat กันแล้ว นี่ก็รอ skat เหมือนกัน <laughs> ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ โหลดเกมเยอะๆ <laughs> ตอนนี้มีเกม Candy Crush แกกับ Candy Soda สองอันนี้เองจ้ามาแล้วแบบ กูพยายามที่จะเล่นเกมแล้วแบบเล่นเกมก็เฮ้ยสัตว์มีสองเกมไอเกมเนี้ยตาย พอตายหมดชีวิตปุ๊บก็เปลี่ยนมาเกมเนี้ย แล้วพออีกเกมนี้ตายหมดชีวิต เอาอีกเกมนึงยังอัพโหลดชีวิตไม่เสร็จเลยอะไรเงี้ย แล้วแบบโอ๊ยตายแล้วกูจะเล่นเกมอะไรต่ออะไรเงี้ย <laughs> นะเออนะ แต่คิดถึงทุกคนคิดถึงเพื่อนๆนะ มาอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไม่คิดถึงใครเลยนะคะ คิดถึงแต่ว่าคือด้วยความที่อินเทอร์เน็ตของเรามันจำกัดมากทำให้เราไม่สามารถติดต่อทุกคนได้นะคะ ต้องใช้เน็ตปะ ถ้าโหลดเกมต้องใช้เน็ตนะ ก็คือแบบนี่คาเฟ่เขาก็อยู่แค่นี้ แต่ว่าเวลาอยากใช้เน็ตใช่ไหม เราก็จะใช้วิธีการไปนั่งดื่มกาแฟที่นี่นะคะ คือที่นี่เขาใช้เงินโครนเหมือนกันเลย แล้วเราก็จะไปนั่งกาแฟที่นี่ สั่งกาแฟหนึ่งแก้วใช่ไหม เราก็จะนั่งตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นก็ได้ หนูมีเกมเยอะไว้เล่นตอนไม่มีเน็ต เอาเอาแนะนำเกมมา เกมอะไรดี <laughs> เกมอะไรดี แล้วก็ เออ อะไรนะ ถึงไหนแล้วว่าจำไม่ได้ <laughs> ทุกคนเราอะรอเช็ค skat อยู่เว้ยแล้วเราอยู่ในคิวที่เขามีสี่แสนคนอยู่ข้างหน้า นี่ลุ้นมากเลยขอให้ฉันไม่ต้องจ่าย skat คืน เพราะไม่งั้นกูไม่มีตังค์จ่ายนะจ๊ะกูตอนนี้คือแบบ งานก็ไม่มีเงินก็ไม่มีตอนนี้เป็นคนจนสวยๆ ไปงั้นๆละจ้ะนะจ๊ะ โอเคทุกคนถึงเวลาต้องวางสายแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดู ขอบคุณที่คิดถึงกันนะคะ ใครที่อยากรู้ว่าชีวิตในเรือเป็นยังไงก็นั่นแหละ อย่าลืมติดตามใน YouTube แล้วกัน แล้วก็ เอ่อ แล้วก็คืออย่างตอนนี้คือลงไปข้างล่างไม่ได้เดี๋ยวเน็ตหาย ตอนนี้คือนั่งอยู่บนเรือทุกคน นั่งอยู่บนหัวเรือ เนี่ย เนี่ยดูดิ ดูดิ คือต้องนั่งอยู่บนเรืออย่างเงี้ย เพื่อที่จะจับอินเทอร์เน็ต <laughs> อินเทอร์เน็ตเขามาจากตึกนั้น เนี่ย ตึกเนี้ย <laughs> แค่นั้นเอง แล้วคนก็นั่งอยู่ตรงนั้น เขาก็นั่งมอง โอเค ทุกคน เราไปแล้วนะ คิดถึงทุกคนนะ ขอบคุณที่เข้ามาดู ขอบคุณทุกคนหกคนที่นั่งค่อยบ่นนั่งฟังค่อยบ่นจนจบนะฮะ ขอให้ทุกคนฝันดีที่ประเทศไทย และขอให้เพื่อนๆที่เดนมาร์กมีความสุขและได้เงินคืนจาก skat เยอะๆ บ๊ายบาย